ชุมชนต้นแบบการจัดการเติมน้ำใต้ดินตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ลาดเชิงเขา มีเขาใหญ่เป็นแหล่งต้นน้ำของคลองยาง ในฤดูฝน น้ำจะไหลผ่านพื้นที่เชิงเขาออกไปสู่พื้นที่ราบด้านล่าง และไหลออกจากพื้นที่ตำบลนนทรีเข้าสู่แม่น้ำบางปะกงอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปี ทำให้พื้นที่แห้งแล้งขาดแหล่งน้ำในการทำเกษตรกรรม จึงได้พัฒนาระบบเติมน้ำใต้ดินแบบต่างๆ ในพื้นที่บริเวณที่ลาดเชิงเขา เพื่อหน่วงน้ำให้ไหลซึมในดิน และซึมลงสู่ชั้นน้ำบาดาล เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่เกษตรกรรม และเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดิน ให้แก่บ่อน้ำตื้นของเกษตรกร และแหล่งน้ำบาดาลสำหรับประปาชุมชนในพื้นที่ท้ายน้ำให้มากที่สุด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพการเก็บน้ำในแหล่งน้ำใต้ดิน ให้ประชาชนสามารถนำกลับมาใช้ได้ตลอดปี
ที่ค่อนข้างจะติดเขา หลังจากมีฝนตกมาเนี่ยน้ำเนี่ย มันก็ไหลบ่าลงมาจากเขาแล้วก็ค่อนข้างแรงน้ำมันก็หายไปหมด แล้วเกิดความแห้งแล้ง พอถึงฤดูกาลที่จะต้องทำนานะครับ ฝนก็ไม่มี ไม่ตกตามฤดูกาลปัญหาคือแหล่งเก็บน้ำเราไม่มีฮะ
ปัญหาที่เราเจอก็คือเรามีน้ำไม่พอในการทำการเกษตรค่ะ ซึ่งมีบ่อน้ำน้อยมาก พอได้ลงการทำงานจริงถึงว่าน้ำเป็นปัจจัยหลักสำคัญมากในการทำงานของโครงการของเราอะค่ะ
สมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้จะมี พื้นที่ประมาณ 20 กว่าไร่ ทางตาทางยายแกก็เลยปลูกพวกขนุนกระท้อน พอกระท้อนได้ผลแล้ว มันไม่มีน้ำจะลด ผลสุดท้ายผมก็ต้องโค่นกระท้อนทิ้งซึ่ง มันไม่ได้ผล
ปีเดียวปรากฏว่าน้ำหมด การเกษตรก็ต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากว่ามันไปขี้โคลนละน้ำที่จะลดผักมันลดไม่ได้ละทุกอย่างก็หยุดชะงักลง แค่เลี้ยงให้มันรอดแค่นั้นเองตอนนั้นนะฮะ
ตรงนี้เป็นที่รับน้ำนะครับ ถ้าเราได้มีการขุดบ่อ นะครับ หรือว่าทำสระใหญ่อ่างใหญ่ น้ำตรงนี้เป็นตัวที่ต้นน้ำแล้วเป็นเก็บกักน้ำ น้ำบาดาลต่อไปก็จะไม่มีการขาดหาย ชาวบ้านได้ใช้น้ำสะดวกสบาย
แล้วพอมาเจอโครงการของม.ขอนแก่นกับกระทิงแดง ว่ามีโครงการขุดบ่อกักเก็บน้ำ 563 ปีแรก ค่อนข้างประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าน้ำเริ่มเต็มแล้ว แต่เราก็ต้องรอดูผลต่อไปว่า น้ำที่เต็มนี้จะสามารถกักให้อยู่ในพื้นที่นี้ได้นานแค่ไหน และสามารถเติมลงไปในแปลงเกษตรแปลงใหญ่ด้านล่าง ได้มากแค่ไหน
หลังจากที่เรามีการขุดเติมน้ำใต้ดินแล้วนะคะ ก็คือพอช่วงแล้งเนี่ยน้ำเราเนี่ยยังมีเหลือพอที่เรามั่นใจแล้วว่าการปลูกผักเต็มพื้นที่เนี่ยจะสามารถทำได้และทำผักได้หลากหลายชนิดเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมี เป็นเรื่องดีที่ทางท่านกำนันเนี่ยยังมีการขุดน้ำซึ่งอยู่เชิงเขาที่สูงกว่าเราขึ้นไปอีกเนี่ยได้มีการขุดเพิ่มขยายมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้เราขยายพื้นที่ของการเกษตรได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ทำบ่อเสร็จขยายบ่อเสร็จทำทางน้ำลงเสร็จ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งฝนตกลงมาประมาณชั่วโมงกว่า ระดับน้ำในบ่อเนี่ยขึ้นมา1 เมตร ผมก็มาดูเองเลย เราก็ไปปั๊มน้ำตามปกติ เอ้าทำไมน้ำมันเต็มแท้งได้ แต่หลังจากนั้นมามันก็ปั๊มได้ใช้กันทั้งหมู่บ้านเลยน้ำ
ขุดวันนี้ พรุ่งนี้เนี่ยได้ใช้เลยครับน้ำขึ้นทันทีเลยสีเขียวเลยฮะ มันเป็นน้ำออกจากใต้ดินไม่ได้ไหลล้นไปไหนนะครับ มาตรงนี้แล้วมันก็อยู่แค่นี้ซึมลงไปครับ มันไปเก็บกักอยู่ข้างล่างนี่แหละมันไม่ได้ไปไหน
การดำเนินการเติมน้ำใต้ดิน ภายใต้โครงการพัฒนาและจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ด้วยการเติมน้ำใต้ดิน พื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรี ยังคงดำเนินการต่อไป ทั้งในพื้นที่ชุมชนต้นแบบ ตามแผนการเติมน้ำที่ได้จัดเตรียมไว้ รวมทั้งขยายการดำเนินการไปสู่พื้นที่อื่น ๆ มุ่งหวังที่จะคืนความสุขให้กับแหล่งน้ำใต้ดิน สร้างความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์น้ำใต้ดินให้แก่ชุมชน โดยขับเคลื่อนแผนงานภายใต้ความร่วมมือกับชุมชน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสำคัญร่วมกัน คือชุมชนมีน้ำใช้อย่างมั่นคงและยั่งยืน